แม่สอนทำเมนูนี้หน่อยดิท้องปลาสวายทอดกรอบ
ท้องปลาสวายแดดเดียว ทอดกรอบ
เออมันทำยังไงอะแม่
จริง ๆ แล้วเนี่ย ท้องปลาสวายเนี่ยมันมันเยอะเนาะ เราก็ต้องล้างน้ำเกลือ แช่น้ำเกลือไว้หน่อยหนึ่ง แล้วก็สะเด็ดน้ำให้แห้ง แล้วเราก็ตัดเป็นชิ้น ๆ พอคำ
โอเค
แล้วเสร็จแล้วหนูก็พักไว้ หนูก็มาปรุงน้ำปลา มีเกลือนิดหนึ่ง อย่าใส่ให้เค็ม ใส่น้ำตาลทรายไปนิดหนึ่ง เราก็ดูว่าปลามันเยอะไหม เราไม่ต้องหมักนาน ถ้ามานานเนี่ยมันจะเค็มเกินไป พอเราคิดว่า เออ มันได้แล้วเนาะ
อืม
เราก็ไปตากแดด ดูให้หนังมันแห้ง ๆ ให้มันหมาด ๆ แห้ง ๆ หน่อยอะ
เป็นวันไหม
ไม่ ไม่ต้องถึงวันหรอกลูก แดดมันแรง เดี๋ยวมันแห้งเกินไป ตากแดดเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาทอดไงลูก ตั้งน้ำมันให้พอร้อนหน่อยเนาะ เราก็เอาปลาลงไปแล้วหนังมันจะกรอบฟูหน่อยหนึ่ง หนังมันจะกรอบ ๆ เวลาตากแดดเนี่ยมันจะแห้งใช่เปล่าล่ะ พอเรามาทอดอะมันหนังมันจะพองกรอบสวย
จริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราชอบกินปลาสวายกันเนาะ
เออ ต้องเป็นปลาสวายแม่น้ำนะลูก มันจะไม่เหม็นสาบ มันจะไม่มีกลิ่น ข้าวสวยร้อน ๆ น้ำปลาพริกหั่น เปรี้ยว ๆ นิด ๆ สุดยอด
โอเคได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พลอยไปเขตอภัยทานไปหาปลาสวายก่อนแล้วค่อยมาทำเมนูนี้
จ้ะ โอเค
โอเคแม่ขอบคุณนะ
ครับ